ใครที่ปลูกผักอินทรีย์แบบปลอดสารเคมีนะคะ แล้วอยากได้ผักหน้าตาแบบนี้ เรามีตัวช่วยมาแนะนำนี่คือน้ำส้มควันไม้สูตรไม้สะเดาแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปลอดภัยต่อคนและก็สัตว์และสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ปริมาณให้เยอะมากจริงๆนะคะ คือ หนึ่ง ลิตร ตัวนี้เราซีลฟอยล์อย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นฝาหมุนเกลียว คือคว่ำเขย่ายังไงก็ไม่มีหกอ่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยช่วยป้องกันอะไรบ้าง ป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลงเต่าทอง แล้วก็แมลงอื่นๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และเขาก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของใบพืช ผักสลัด ผักสวนครัวทุกชนิดเลย ใช้ง่ายมากๆนะคะ แค่ผสมน้ำนะ แล้วฉีดพ่นทางใบทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาได้หรือโทรมาได้เลยนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ใช้ได้นานมาก คุ้มมากนะคะ ลองไปทดสอบกันดูนะคะ ชอบแน่นอน
น้ำส้มควันไม้สูตรสะเดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีดีมากกว่าบำรุงพืชผักนะคะทุกคน อย่างแรกเลยคือดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำหรือห้องอับๆ ใช้เลยครึ่งฝานะคะ ผสมน้ำก็อีก ห้าร้อย มิลลิลิตร เขย่ารวมกันแล้วก็ฉีดตามโถฉี่หรือว่าโถส้วมในห้องน้ำได้เลย ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ต้องการดูดส้วมบ่อยๆ ก็สามารถเทลงโถส้วมได้เลย ช่วยลดคราบหินปูนแบบดีมากๆ แล้วก็ปลอดภัยกับคนมากๆด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะ สามารถที่จะดับกลิ่นในบ่อเลี้ยงปลาดุกได้ หนึ่งไร่นะคะ ใช้น้ำส้มควันไม้ สิบ ลิตร ทุกๆ สิบห้า วันก็สาดลงไปได้เลยค่ะ ปลาเราปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็เขายังแข็งแรงขึ้นอีกด้วย กับคอกวัวคอกหมูก็ใช้ได้เลยนะคะ อย่างที่สามก็คือช่วยป้องกันยุงนะคะ ที่จะมากัดเรานั่นเอง คือเขาปลอดภัยกับทั้งคนทั้งสัตว์ สามารถที่จะผสมนะคะ ห้า มิลลิลิตรกับน้ำ หนึ่ง ลิตรได้เลย แล้วก็ฉีดลงผิวหนังแทนตะไคร้หอมได้เลยค่ะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ เรามีสินค้าอื่นๆใช้บำรุงพืชผักได้อีกด้วยค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ